ในวันนี้ผมมีเคสที่น่าสนใจครับเป็นการใช้เครื่องกระตุ้นแม่เหล็กกระตุ้นที่บริเวณใบหน้าและเส้นประสาทของใบหน้าครับเพื่อที่จะเพิ่มเลือดขึ้นไปเลี้ยงที่สมองนะครับโดยในวันนี้ผมรักษาในคนไข้ที่มีอาการแขนขาซีกซ้ายอ่อนแรงนะครับแล้วก็ เคลื่อนไหวไม่ได้เลยเป็นเวลามาประมาณ2ปีครับปรากฏว่าหลังจากที่ได้รับการรักษาไป 2-3 ครั้งนะครับปรากฏว่าอาการอ่อนแรงของคนไข้เนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับมีรายละเอียดอย่างไรบ้างติดตามชมเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิชแพทย์วิทยาศาสตร์ฟื้นฟูครับในวันนี้ผมมีเคสที่น่าสนใจมาแชร์กันนะครับก็คือเป็นคนไข้ที่มีอาการ แขนขาซีกซ้ายอ่อนแรงที่เกิดจากการมีตัวเนื้องอกในสมองนะครับแล้วก็หลังจากที่ได้รับคนไข้ได้รับการผ่าตัดแล้วก็ทำการฉายแสงไปปรากฏว่ามีอาการแขนแล้วก็ขาซีกซ้ายอ่อนแรงนะครับโดยคนไข้รายนี้เนี่ยมีอาการอ่อนแรงเรียกว่าอย่างขาเนี่ยนะครับเป็นเกรดศูนย์เลยนะครับเป็นเกรดศูนย์เลยก็คือตัวโทนของกล้ามเนื้อหรือแรงตึงตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างอ่อนแรงเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้เนี่ยมาประมาณ2ปีแล้วนะครับคนไข้มารับคำปรึกษานะครับเพื่อที่จะทำกายภาพบำบัดแล้วก็เพื่อที่ทำโปรแกรมอื่นๆทางวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นการฝึกมือฝึกแขนฝึกขานะครับแล้วก็ใช้รวมถึงการใช้เครื่องกระตุ้นแม่เหล็กด้วยนะครับในเคสนี้นะครับมีการปรับโปรแกรมนะครับนอกจากกระตุ้นเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนและขาแล้วเนี่ยนะครับผมก็ใช้เจ้าเครื่อง PMS นะครับ ในการที่จะกระตุ้นที่บริเวณตรง facial nerve หรือตรงบริเวณใบหน้าด้วยเดี๋ยวเกริ่นก่อนในคลิปนี้นะครับอาจจะเหมาะกับนักกายภาพแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะครับแล้วก็คุณหมอวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูในการที่จะเอาเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในคนไข้นะครับเพื่อประโยชน์ของคนไข้นะครับ ในเคสนี้นะครับผมก็ใช้เครื่องมืออันนี้เนี่ยเจ้าเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กเนี่ยว่างนะครับกระตุ้นบริเวณที่บริเวณใบหน้าหรือตรง facial nerve นะครับโดยใช้ความถี่ที่ประมาณ 10 เฮิรตซ์ทำต่อเนื่องนะครับที่บริเวณ ที่กล้ามเนื้อที่ facial nerve ตัวเส้นประสาทของใบหน้านะครับข้างละประมาณ อยู่ที่ประมาณ10นาทีนะครับต่อข้างนะครับโดยเฉพาะข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายข้างที่คนไข้อ่อนแรงเนี่ยเราก็จะวางนานเป็นพิเศษนะครับอาจจะวางประมาณสัก15นาทีส่วนข้างที่ปกติเนี่ยเราก็วางไว้10นาทีนะครับเนื่องจากว่ามีการศึกษานะครับมีผลงานวิจัยทำในกลุ่มของพวกสัตว์ทดลองเพราะว่าการใช้เครื่องกระตุ้นแม่เหล็กเนี่ยวางที่ ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไปที่บริเวณตรง facial nerve นะครับปรากฏว่ามันสามารถที่จะเพิ่มเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองได้เพิ่มเรียกที่เรียกว่า cerebrum blood flow ได้แล้วก็ในอย่างในเคสนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับที่เห็นว่าคนไข้ ตัวกำลังกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นเกรด0เลยมา 2 ปีแล้วก็ปรากฏว่ามีการฟื้นตัวจากเดิมเป็นเกรด0เนี่ยตอนนี้ก็คือเริ่มเข้าสู่เกรด2แล้วนะครับก็คือคนไข้เริ่มกระดิกข้อเท้าได้นะครับถึงแม้ว่ายังได้ไม่เต็มที่แต่ว่าคนไข้ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าเฮ้ยจากเดิมที่นิ่งมาเลยนะครับขยับเท้าไม่ได้เลยมาเป็นเวลา 2 ปีแล้วนะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นหลังจากที่ทำเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งต่อเนื่องกันเพียง 3 สัปดาห์นะครับปรากฏว่าคนไข้มีการตอบสนองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับแล้วก็มีการฟื้นตัวของกำลังกล้ามเนื้อของขาอย่างชัดเจนนะครับก็เรียกว่าทั้งคนให้การรักษาแล้วก็คนไข้เนี่ยต่างก็ดีใจถึงแม้ว่ามันยังคน แรงเนี่ยมันยังไม่เพียงพอในการที่จะเอามาใช้ในการยืนหรือเดินนะครับแต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณเบื้องต้นแล้วว่าหลังจากที่เราให้การรักษาปรับเปลี่ยนวิธีการให้การรักษาคนไข้ก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับจึงเป็นเทคนิคอันหนึ่งที่ผมนำมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมนะครับที่เป็นนักกายภาพบำบัดหรือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเหมือนกันนะครับได้เห็นว่าถ้าเราประยุกต์เครื่องมือนะครับวิธีการใช้งานเนี่ยมันก็จะส่งผล ดีกับคนไข้นะครับเอาละครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับส่งช่วยดูนะครับแล้วก็ Subscribe ด้วยครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิชแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ